ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
ที่สถานการณ์ที่สมุทรสาครนะครับก็มีการเตรียมตั้งโรงพยาบาลสนาม ถ้าใครฟังข่าวจะรู้ว่าเขาเตรียมตั้งมาโดยตลอดเนี่ยแหละ ล่าสุดครับคุณผู้ชมครับ เปิดโรงพยาบาลสนามแห่งที่ 10 แล้วครับ เพื่อใช้เป็นพื้นที่เตรียมฉีดวัคซีนให้กับพี่น้องประชาชนกลุ่มเสี่ยงในวันที่ 11 มีนาคมนี้ เราไปติดตามกับคุณนิชาอภิรักษ์วนานนท์นะครับรายงานสดเข้ามาครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะแม้ว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดไวรัสโควิด -19 ในจังหวัดสมุทรสาครจะเริ่มคลี่คลายลงนะคะจนสามารถให้แรงงานชาวเมียนมากลับมาทำงานได้แล้วแต่เนื่องจากยังพบตัวเลขผู้ติดเชื้อนะคะทำให้ทางสภาอุตสาหกรรมจับมือกับจังหวัดสมุทรสาครในการสร้างศูนย์ห่วงใยคนสาครแห่งที่ 10 ขึ้นค่ะเพื่อรองรับนะคะแรงงานทั้งชาวไทยและชาวเมียนมาที่ต้องถูกกักตัวค่ะจะเห็นได้จากบรรยากาศในขณะนี้นะคะคือภาพของภายในโรงพยาบาลสนามแห่งใหม่นะคะที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะซึ่งตั้งอยู่ติดกับถนนพระรามที่ 2 ในตำบลท่าจีนอำเภอเมืองค่ะ ซึ่งอาคารแห่งนี้นะคะใช้เวลาก่อสร้างเพียง 28 วันเท่านั้นจากชิ้นส่วนที่ผลิตสำเร็จแล้วจากโรงงานนะคะมาประกอบเป็นตัวอาคารตั้งอยู่ในพื้นที่ 49 ไร่ค่ะซึ่งภายในอาคารแห่งนี้นั้นจะสามารถบรรจุเตียงผู้ป่วยได้ 200 เตียงค่ะรองรับแรงงานไทยแรงงานต่างด้าวและประชาชนในจังหวัดสมุทรสาครรวมถึงจังหวัดใกล้เคียงนะคะเพื่อช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับภาครัฐและลดจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 ด้วยค่ะโดยนายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขและนายสุรศักดิ์ ผลยังส่งนะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครได้เป็นตัวแทนในการรับมอบจากสภาอุตสาหกรรมค่ะโดยนายแพทย์อนุกูลไทยฐานันนะคะผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมุทรสาครเองก็เปิดเผยค่ะว่าโครงการก่อสร้างอาคารแห่งนี้นะคะสามารถปรับใช้ได้หลายรูปแบบนะคะทั้งเป็นโรงพยาบาลสนามรักษาผู้ป่วยหรือใช้เป็นจุดกักกันตัวเพื่อสังเกตอาการค่ะจึงถือเป็นอีกหนึ่งมาตรการรองรับการแพร่ระบาดโควิด -19 ในระยะยาวค่ะ
อนาคตเนี่ยเราไม่แน่ใจว่าจะเกิดระลอกไหนขึ้นมาอีกนะหรือว่าเชื้อกลายพันธุ์เพียงแต่การเตรียมความพร้อมเนี่ยสำคัญมากนะครับ สถานที่ที่เราทำเป็นโรงพยาบาลสนามแห่งแรกๆเนี่ย คงจะทำได้ระยะยาวไม่ได้ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเป็นสถานที่ที่น่าจะใช้ระยะยาวได้ สามารถจะรองรับระลอกใหม่ที่จะเกิดขึ้นหรือว่าอนาคต ซึ่งทางสภาอุตสาหกรรมจริงๆที่เท่าที่คุยนะฮะอาจจะเป็นสถานที่สำหรับควอรันทีนแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาทำงานใหม่ในจังหวัด เพื่อให้ควอรันทีนให้ครบ 14 วันก่อนถึงจะเข้าไปปฏิบัติงาน ก็จะสร้างความมั่นใจและความปลอดภัยให้คนสมุทรสาครด้วย
<laughs>
ค่ะนอกเหนือจากจะเป็นสถานที่กักตัวแล้วนะคะยังมีความเป็นไปได้ค่ะที่จะใช้อาคารแห่งนี้นะคะในการเป็นจุดฉีดวัคซีนโควิด -19 ให้กับประชาชนและกลุ่มเสี่ยงของจังหวัดนะคะในสัปดาห์นี้โดยกลุ่มเสี่ยงกลุ่มแรกค่ะคือผู้ที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีถึง 59 ปีที่มีโรคประจำตัวนะคะและได้ทำการยื่นความประสงค์ที่จะรับวัคซีนค่ะโดยกลุ่มนี้นั้นมีจำนวนประมาณ 10,000 คนนะคะและคาดว่าจะเริ่มฉีดวัคซีนได้ในวันที่ 11 มีนาคมนี้ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะวัคซีนโควิด-19 นี้จะเริ่มฉีดแล้วนะคะโดยโรงพยาบาลแห่งนี้ค่ะถือเป็นอีกหนึ่งมาตรการสำคัญค่ะที่ทางจังหวัดสมุทรสาครนั้นใช้ในการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19 ซึ่งทั้งนี้ก็เพื่อที่จะยกระดับนะคะให้พื้นที่นั้นออกจากการเป็นพื้นที่สีแดงและเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนที่สำคัญค่ะคือการเรียกความเชื่อมั่นด้านเศรษฐกิจของจังหวัดให้กลับสู่สภาวะปกติโดยเร็วที่สุดค่ะนิชา อภิรักษ์วนานนท์ทีมข่าวช่องวันรายงานจากจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
ขอบคุณคุณนิชา พิรักษ์วนานนท์นะครับรายงานสดสนับสนุนโดย AIS 5G วันนี้ก็เป็นการมอบทางสภาอุตสาหกรรมก็มอบให้กับทางจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยแหละครับ
ครับผมวันนี้ผู้ป่วยในประเทศเพิ่มขึ้น 71 รายนะฮะยังต้องตั้งการ์ดสูงกันไว้
ครับ
สวัสดีครับ ผมจั๊ด ธีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าว เข้าถึงคุณ